สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Poker Lesson นะครับ จริงๆ คลิปนี้ไม่ใช่ Poker Lesson นะครับ เพราะว่า Poker Lesson เอาไว้สอนโป๊กเกอร์นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วคลิปนี้มันเป็น channel ของผมเองนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นคลิปพิเศษนะครับ ผมมีแขกรับเชิญผมพิเศษมา เชื่อว่าท่านผู้ชมเห็นหน้าเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะในวงการเรานะครับ ก็ เป็นคนที่เป็นน้องที่ผมรู้จักมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่าน้องเขาน่าจะมีประสบการณ์ชีวิตที่ แล้วก็ประสบการณ์การเล่นโป๊กเกอร์ที่มีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็เลยเชิญเขามาออกรายการวันนี้นะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับน้องเต็นนะครับกันณพงศ์ธนรัตน์ตระกูลนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเต็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอา คำถามแรกเลยนะคำถามแรกเลยนะอยากรู้มากเลยนะครับ
ครับ ยิงได้เลยพี่
เต็นเนี่ยปกติเนี่ยเวลาทุกคนก็เคยเห็นเขาอยู่แล้วเนาะเล่นตามออนไลน์ต่างๆเนี่ยถ้าไปดูก็คือเขาจะใช้ชื่อ nickname ว่าสาคูใช่ไหม
ใช่ครับ
คำถามแรกเลยสาคูนี่มันมายังไงวะเต็น
พี่รู้จักสาคูไหมไอ้ที่มันกินกับข้าวเหนียวไอ้ข้าวเกรี๊ยวปากหม้ออะพี่
สาคูอ่ะ
ไอ้สาคูที่มันมีไส้อะเมื่อก่อนผมชอบกินไงสาคูไส้หมู
อ๋อชอบกินสาคูนะฮะ
แล้วผม ใช่แล้วผมก็เลยเอามาตั้งเป็นตัวละครในเกมก่อนหลังจากนั้นพอเป็นตัวละครในเกมแล้วใช่ไหมพี่แล้วเราก็แบบใช้มาเรื่อยๆไงจนแบบติดอะไม่รู้จะตั้งอะไรก็ตั้งสาคูตลอดนะครับ
อ๋อ แบบสมัยก่อนเล่นอะไรเล่นแล็กอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าใช่เล่นแล็กก็หลายๆคนรู้จักผมในแล็กนะสาคูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็เลยใช้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลย
ใช่ครับ
โอเคครับ
nickname ไม่ได้
เดี๋ยวแนะนำก่อนคือเต็นท์เนี่ยผมรู้จักเขามาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเล่นโป๊กเกอร์มาเนี่ยนะฮะแล้วผมก็รู้จักกับทีก่อนนะทีธนิสรแซ่หล่อเนี่ยนะฮะแล้วก็ทีเนี่ยเขามาวางแผนกับผมใช่ไหมผมเป็นนักวางแผนการเงินก็ช่วยดูแลการเงินเขาเสร็จแล้วทีก็เลยแนะนำเต็นท์มาต่อนะครับตอนนี้ผมก็เลยได้โอกาสนะครับได้มีเกียรติได้รับเกียรติในการวางแผนการเงินให้เต็นท์นะครับก็เลยได้รู้จักกับเต็นท์มาก็ประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะโอเคทีนี้จริงๆแล้วก็เก็บข้อมูลส่วนตัวอะไรของเต็นท์มาก็รู้จักเต็นท์กันมาบ้างนะครับแต่ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักเต็นท์มากขึ้นนิดนึงครับก็อยากทราบว่าเต็นท์เนี่ย
อ่า ครับ
เริ่มแรกเลยนะฮะเริ่มรู้จักโป๊กเกอร์เล่นโป๊กเกอร์นี่นานหรือยังครับครั้งแรกนี้ตั้งแต่กี่ปีมาละ
ครับแต่ผมต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะพี่คือผมก็ได้รับเกียรติเหมือนกันเพราะว่าพี่เองก็เก่งนะครับแล้วก็มีความสามารถผมเองก็ใช้บริการพี่เอก็โอเคเลยนะครับถือว่าประทับใจครับ
โอเค
ย้อนกลับมาที่คำถามก็ต่อไป <laughs> มาคำถามก่อนคำถามของจุดประสงค์ ที่ผมเล่นหรือว่าเริ่มเล่นใช่ไหมครับเล่นได้ยังไง
ใช่แบบเริ่มรู้จักเลยแบบตอนแรกมันไม่รู้จักมาก่อนแล้วเราเพิ่งรู้จักเกมเนี้ยมันนานแล้วอย่างกี่ปีมาละ
แล้วพี่รู้จักครั้งแรกเลยเป็นสมัยม.2 ครับประมาณม.2 ม .3 จำปีไม่ได้แน่นอนแล้วแล้วผมไปเล่นในดาฟาเบต
ม .2
เว็บแดงๆอ่ะไม่รู้เซ็นเซอร์หรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวย้อนเวลากลับไปก่อนนะตอนนี้นะฮะถ้าใครยังไม่รู้นะฮะเต็นเนี่ยอายุเท่าไหร่20ปีนี้ครบ 25ถูกไหม
ครับ 25 ใช่
25ปีนะท่านผู้ชมนี่คือเด็กหนุ่มวัย25ปีนะถ้าย้อนกลับไปก็คือเริ่มรู้จักโป๊กเกอร์ครั้งแรกคือตอนประมาณม.2 ม.3
อ่าใช่
ก็อายุประมาณ14-15ป่ะ
ครับประมาณนั้น14 15
ก็ประมาณ10 ปีมาแล้วนะตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
เออผมก็เห็นว่ามันมีเกมไพ่ที่แบบมันโอเคน่าสนุกอ่ะ แล้วมันก็มีการบัฟมีการอะไรด้วยนิดหน่อยครับผมก็ไปเล่นเหมือนไม่ศึกษาเลยนะพี่เล่น เล่นแบบเป็นการพนัน
เล่นในเว็บอะไรนะ Dafabet เนี่ยเหรอ
ดาฟาเบต ใช่
แล้วเราไปเล่นในเว็บนี้ได้ยังไงครับ คือพื้นฐานเราเป็นคนชอบเล่นอะไรอยู่แล้วเหรอหรือยังไงฮะ
คือมันเหมือนเป็น ใช่เมื่อก่อนเป็นต้องบอกว่าเมื่อก่อนตอนที่ผมยังไม่รู้เรื่อง EV เรื่องอะไรพวกนี้ผมก็เป็นคนชอบเล่นอยู่แล้ว นะครับ
อ่า
ก็เล่นพวกเนี่ย ต่างๆอ่ะจริงกีฬาต่างๆนะครับที่มันมีอยู่ปัจจุบันนี่แหละ
เล่นไพ่เล่นเกมอะไรอย่างนี้ถูกไหมตั้งแต่เด็ก
อ่าใช่ใช่ใช่
เสร็จแล้วก็เริ่มมารู้จักก็คือตอนมสองแล้วยังไงฮะ
แล้วก็เริ่มลงเข้าไปเล่นนะครับแต่เล่นแบบการพนันนะพี่ผมบัฟมั่วซั่วเล่นแบบไม่รู้เรื่องไม่ศึกษาอะไรทั้งสิ้นเล่น
แล้วตอนนั้นเป็นเงินจริงหรือเปล่าตอนนั้นเงินจริงยัง
มีเงินจริงบ้างมีเงินปลอมบ้างครับ
อ๋อแล้วเงินจริงเราเอามาจากไหนครับตอนนั้นอ่ะ
เพราะว่า คือตอนนั้นก็แบบ 200
พอเป็นค่าขนมอะไรเงี้ยเหรอ
100 200ใช่ก็เก็บตังค์แล้วก็ฝากเข้าไปครับ
อ๋อ
สุดท้ายก็หมดครับ
อ่า หมดเริ่มนี่คือจุดเริ่มต้นของสาคูนะครับ
ครับ ครับหมดพี่
100 200 หมดนะครับ
หมด
แล้วไงต่อ
ก็คือแบบก็แบบตามภาษาเด็กกับพี่ก็เล่นแล้วมันก็หมดแล้วแบบก็เลิกเล่นไปในที่สุดอะพี่เพราะมันแบบมันก็พอเราเสียเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวนะถูกไหม
อืม
มันก็แบบจนเลิกเล่นไปเลยนะครับเลิกเล่นไปเลย
นะฮะแล้วกลับมาเล่นได้ยังไงเนี่ย
เลิกเล่นแบบ เลิกเล่นมาจนถึงปัจจุบันนะครับเมื่อย้อนไปเมื่อประมาณ2 ปีกว่า3 ปีที่แล้ว2 ปีกว่าประมาณ2 ปีกว่า
คือก่อนหน้านี้ก่อนหน้า2-3 ปีหลังนี้คือไม่ได้เล่นอีกเลยเหรอ
ไม่ได้จับเลยครับคือเรียกว่าลืมไอ้ประเภทไอ้กีฬาประเภทนี้ไปได้ไอ้เขาเรียกอะไรนะลืมการเล่นประเภทนี้ไปได้เลยอ่ะ
อืม
ใช่พอลืมไปใช่ไหมพี่
แล้วทำไมถึงกลับมาเล่นได้อีกอะฮะมันมีเหตุการณ์อะไรทำให้เรากลับมาเล่น
เหตุการณ์หนึ่งครับคืออันเนี้ยมันเป็นการมันต้องในกรุงเทพมันก็จะมีการจัด live tournament นะ ถูกไหม
อ่า
แล้วก็ในตอนนั้นน่ะมันมีพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่แบท
พี่อะไรนะฮะ
พี่แบทครับ
อ๋อพี่แบท
พี่แบทก็มาชวนผมว่าเฮ้ยเต็นท์เนี่ยเขามีการแข่งโป๊กเกอร์อย่างนี้นะแล้วก็เต็นท์เล่นไหมรู้จักไหมผมก็บอกอ๋อผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกชอบเล่นแล้วมันแบบเล่นโต๊ะจริงด้วยไง
อ่า
ผมก็เลยแบบเฮ้ยมีความรู้เลยนะลองไปเล่นดู
ครับ ตอนนั้นก่อนนั้นคือไม่เคยเล่นไลฟ์เลยถูกป่ะ
ไม่เคยเล่นเลยครับ
อ่า
แล้วก็ลองไปเล่นดูผมไม่มีความรู้เรื่องไงนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ลองไปเล่น
ครับ แต่ยังจำได้ใช่ไหมว่าเล่นยังไงถูกไหม
ใช่ครับก็คือดูกติกาไปก่อนเปิด Google อ่านกติกามาครั้งนึงแล้วก็อ้าวมันเว้ยลองเข้าไปเล่นดูรู้ว่าอะไรชนะอะไรอะไรชนะอะไร
อ๋อ ตอนนั้นคือเป็นโต๊ะที่ไหนฮะที่ขับอะไรตอนนี้ปิดไปยัง
อ่ากัดครับ
กัชช็อตใช่ไหมอ่ะตอนนั้นที่เล่นที่กัชช็อตอุ้ยแล้วเราไปเล่นเงินจริงเลยเหรอไปเล่นทัวร์นาเมนต์ตอนนั้นค่าสมัครเท่าไหร่
อ่า ใช่ใช่ 4,000
ประมาณ4,000
ครับ
ตอนนั้นเดี๋ยวนะตอนนั้นเราก็คือประมาณ2-3 ปีที่แล้วเราทำงานเนี่ยตอนนั้นนะฮะ
ตอนนั้นยังเรียนอยู่เรียนเพิ่งจบอะครับก็ยังมีรับงานทำเว็บไซต์เป็นฟรีแลนซ์อะไรพวกนี้ครับ
เรียนเพิ่งจบ โอเค แล้วก็แต่ว่าก็ยังมีหามีรายได้จากนู่นจากนี่มีเงินเก็บอยู่บ้างถูกไหม
ใช่ครับใช่ได้ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีเยอะเท่านี้เนาะถูกไหมตอนนั้นยัง
ใช่ใช่ใช่ต้องบอกว่าตอนนั้นไม่ได้มีเยอะเท่านี้ครับตอนนั้นยังแบบเป็นเด็กน้อยอยู่เลยพี่
มี แต่ก็คือมีเงินเก็บอยู่บ้างนิดหน่อยจะแบ่งมาสัก4,000มาเล่นอะไรพวกนี้สักครั้งหนึ่งก็โอเคยังพอทำได้อะไรอย่างนี้นะอ่าแล้วเป็นยังไงฮะเหตุการณ์ครั้งนั้น
ก็คือถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แค่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นถึงทุกวันเนี่ยผมคิดว่าเล่นแค่เป็นประสบการณ์นะครั้งแรกแค่เข้าวงการมาคือไม่ได้กะเข้าวงการกะเล่นที่มันรู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็เรา
อืมอืมอืม อ่า
จุดหนึ่งเราเคยมาถึงจุดนี้นะเคยลองเล่นดู เราก็อยากไปดูตอนนั้นคือเหมือนเปิดโลกใหม่เลยพี่คือโลกที่มันอยู่ในกะลาที่เล่นออนไลน์ก็ลองจับจริงดู
ครับ อืมอืมอืม แล้วเป็นไงครับประสบการณ์จากการเล่นครั้งนั้นผลเป็นไงบ้าง
คือมือสั่นนะพี่ทีแรกบอกเลยคือเล่น
<laughs>
ไม่เป็นเห็นเขากรีดชิปกรีดชิปกันอยู่
ใช่ใช่ อันนี้บอกไว้เลยนะสำหรับใครที่แบบว่าตอนนี้นะเด็กๆนะแบบว่าหลายคนเพิ่งเข้ามาเล่นโป๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเล่นแต่ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
พอไปนั่งเล่นโต๊ะจริงนะแล้วมีคนแบบว่านะเล่นเก่งๆนั่งเล่นด้วยกันนะครับไม่ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะมือเล่นสั่นจริงนะมือเล่นสั่นนะครับจากชีวิตเป็นทุกคนเป็นทุกคนนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน
สั่นไม่ว่าพี่ผมแบบยังงงๆว่าเฮ้ยต้องตาเราหรือยังวะเฮ้ยหรือว่าตาเขาวะแบบเรายังไม่แม่นไงแล้วยังไม่รู้ว่า
ไงครับ <laughs>
big blind small blind คืออะไรลงตรงยังไงคือผมก็ต้องคอยถามคนแจกไพ่ว่าเฮ้ยตาผมยังผมก็ไม่ค่อยเป็นนะพี่ก็แบบภาษาแบบเด็กโง่ๆเลยไม่เป็นอะไรเลย
อ่า ครับ
กติกาก็รู้แค่กติกาพี่ แล้วเข้าไปนั่งนั่งมึนสักพักนึงก็ตกรอบครับ
อ่า อ่าฮะ
มันมีประเด็นที่ตกรอบคือผมตกรอบเพราะโดนไอทีกิน
อ๋อ เป็นคนดึงเข้าวงการกลับมาอีกครั้งคือทีนี่เองนะฮะ
โดนไอทีมันกิน
โดยทีกิน
หลังจากนั้น
อ่าแล้วหลังจากนั้นมันมายังไงถึงจุดนี้เนี่ยหลังจากทีนั้นนะ
คือไอทีมันกินผมด้วย A King ผมเห็นมัน raise บ่อยมากมัน
ครับ
aggressive มากอ่ะ
โอ้โหนี่จำได้เลยฮะจำไพ่ได้เลยนะฮะว่าโดนทีกินได้อะไร
ใช่ ผมถือ A3 ผมถือ A3 พอมันผม raise ไปใช่ไหมมัน all in ใส่ผมคิดว่า A3 ผมใหญ่แล้วผมมี A ตัวหนึ่งไงตอนนี้ยังไม่รู้ A ตัวเดียวคือใหญ่แล้ว
อ๋อ
ผม call ไอทีไป
<laughs> สมัยนั้นยังไม่รู้นะ
ใช่ไอทีมันก็กินไปนะครับแล้วก็คือแบบจบหลังจากนั้นไปผมก็กลับมา
โอเค
โดนมันกินเสร็จปุ๊บไอทีได้แชมป์ด้วยไง
โอ้ โอ้โหแล้วเดี๋ยวนะขอ เล่าสถานการณ์อีกทีนะเมื่อประมาณ2-3 ปีที่แล้วเต็นก็อายุประมาณสัก21 22ประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตอนเนี้ยไอ้ทีอายุประมาณสัก21 22นะฮะลองนึกภาพย้อนกลับไปประมาณสัก3 ปีตอนนั้นทีเพิ่งประมาณแบบ27นะครับ17 18เองนะฮะเด็ก17 18นะฮะเจอกับเด็กอายุ21นะครับลองนึกภาพดูนะแล้วไงฮะ
ตอนนั้นรู้สึกไอทีมันทำงาน MK อยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะพี่ ไอทีได้แชมป์ทีเกิดเลย
ครับ
นะครับ
เกิดเลยใช่ไหมฮะอ๋อ โอเค
แล้วตอนนั้นก็ผมก็กลับมาฮะผมก็แบบเห็นคนอื่น success แล้วแบบเฮ้ย ทำไม ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่ต้องใช้ฝีมือ เป็นส่วนใหญ่
โอเค
ผมก็เลยแบบเฮ้ยเราต้องทำให้ได้บ้างว่ะแล้วก็เริ่มกลับมาศึกษานะครับก็แบบศึกษา
อืม
เปิดเว็บนู่นนี่นั่นดูบ้างนะครับเปิดเว็บเปิดอะไรเยอะแยะไปหมด
ครับ
ผมลงทุนซื้อหนังสือโป๊กเกอร์ภาษาอังกฤษมาผมอ่านไม่รู้เรื่องผมต้องเรียนภาษาอังกฤษอ่ะ
โอเค แล้วตอนนี้เล่มนั้นยังอ่านจบไปยัง
เดี๋ยวผมไปหาหนังสือให้ดูรอผมแป๊บนึงได้ไหมผมหยิบหนังสือให้ดู อ่านไม่หมดแต่ว่า
โอ้เนี่ยเดี๋ยวไปเอาหนังสือให้ดูเลยใช่ไหม
เผื่อใครอยากอ่านนี่ผมหยิบให้ดูเลยหนังสือผมหยิบให้ดูก่อน
เอาเลยเอาเลยฮะ โอ้โห นี่เขาเพิ่งโชว์ผมครั้งแรกเลยนะฮะเนี่ยผมอยู่กับเขามาเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยนะฮะ
นี่ผมมาแล้วนี่อันนี้เป็นหนังสือเล่มนี้
นะ
นี่
Mental Game for of Poker เอ้ยเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นเล่ม recommend เลยนะครับสำหรับการเล่นโป๊กเกอร์แนว mindset นะครับอ่านนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งอันเนี้ยแต่ว่าผมยังไม่เคยอ่านนะเล่มเนี้ยแต่ผมก็เห็นเขาในคอมเมนต์มา
อ่า ครับ ถามว่าไอ้เล่มนี้ผมอ่านไปกี่รอบอ่านไปแล้วได้ความรู้อะไรมาใหม่บ้างต้องตอบเลยว่าไม่ได้ครับเพราะว่าผมอ่านไม่เป็นอ่านไม่ได้ครับผมเรียนไม่รู้ภาษาอังกฤษไงพี่ช่วงนั้นนะ
อ่า อ๋อโอเคเอ๊ะ
ใช่ คือผมซื้อมาแล้วผมแปลศัพท์ทีละคำอะพี่คือพิมพ์
อ่า
Google อะเพราะว่าอยากจะรู้อยากจะศึกษาอยากจะเก่งขึ้นอะ
โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าตั้งใจมากเลยเนาะ
ครับ
เออแล้วจริงๆแล้ว
พอไป
ไอ้ step ที่เราเริ่มพัฒนาความรู้เรื่องของแบบหลายๆอย่างหลักการการเล่นเนี่ยเราไปหาความรู้มาจากไหนในเมื่อเราแบบว่าศึกษาจากภาษาอังกฤษไม่ออกเราไปหาเริ่มแหล่งหาแหล่งความรู้ตรงนี้จากไหนนะตอนแรกๆอ่ะ
ก็มีจริงๆก็มีหลายเพจนะพี่มีไทยโป๊กเกอร์ออนไลน์ของผมจำไม่ได้แล้วของที่อะไรมีไทยโป๊กเกอร์ออนไลน์มีไทยโป๊กเกอร์บีทยุคนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็มีประมาณ2เว็บเนี่ยพี่
ครับ อ่า
แล้วก็แปลคอนเทนต์ต่าง
โอเคก็ คือเป็นเว็บที่พวกคนที่เขาเล่นมาก่อนแล้วเป็นคนไทยอะไรอย่างนี้เขามาให้ความรู้มาแปลใช่ไหมครับ
ๆ
เราก็เริ่มจากตรงนั้น
ใช่ใช่
โอเค
แล้วพอหลังจากนั้นก
ครับ
็ ผมก็ได้มีโอกาสมีพี่ตะชวนไปเล่นพี่ตะ
พี่เป็นตาเนาะ
หลังจากนั้นคือ ใช่พี่เป็นตาก็หลังจากที่ผมไปหลังจากที่จัดทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมผมก็ไปทัวร์นาเมนต์เรื่อยๆประมาณ3 ครั้งนะพี่ผมก็ได้เริ่มรู้จักคนมากขึ้น
อ๋อก็เริ่มไปเริ่มกลับไปนะครับโอเค
พี่ก็แบบ ใช่ ผมก็ไปรู้จักพี่เป็นตะ
ครับ
พี่เป็นตาก็นัดให้ไปเล่นที่ไต้หวัน
เดี๋ยวนะแล้วเราไปไหมตอนนั้นอะ
ไปครับผมอยากหาประสบการณ์ผมอยากเก่งขึ้น
โอ้ไอ้จุดไอ้ก่อนที่จะไปทัวร์นาเมนต์ที่ไต้หวันน่ะ แล้วว่าจุดจากจุดเริ่มต้นที่เราไปเล่นที่การช็อตครั้งแรกก่อนแล้วกว่าจะไปเล่นที่ไต้หวันนี่นานไหมกี่เดือนเอง
เล่น Gutshot ไปอีก2 ครั้งพี่
อีกสองครั้งเองก็คือภายในปีนั้นเลยถูกไหม
คือต่างกันประมาณ3 เดือนนะพี่2-3 เดือนเอง
ประมาณสองสามเดือน <laughs> ก็คือเราเริ่มเล่นจากสองสามเดือนแรกที่เราแบบเรายังไม่มีความรู้อะไรเลยเราใช้ระหว่างเวลาระหว่างสองสามเดือนนั้นนะหาความรู้เพิ่มเติมอะไรแล้วเราก็ไปลุยทัวร์นาเมนต์ที่ไต้หวันเลยถูกไหมฮะ
ใช่ ครับ ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นเอาอะไรมามั่นใจว่าเฮ้ยโหค่าสมัครมันก็ตอนนั้นค่าสมัครเท่าไหร่
10,000พี่ 10,000ไม่แพง9,000
จำได้ไหม
กว่าบาท9,000 10,000ประมาณนี้ครับมันก็คือ 2เท่า
ประมาณเกือบเกือบหมื่นหนึ่ง
ใช่
ตอนนั้นเราเอาอะไรมามั่นใจว่าเรายอมเอาเงินเก็บประมาณหมื่นกว่าบาทเนี่ยไปเล่นทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกแล้วเฮ้ยเราก็รู้น้องว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นพลาดทีเดียวเงินมันหมดเลยค่าสมัครเลยเนาะ
ครับ
ทำไมเราถึงมั่นใจหรือว่าเราไม่สนใจว่าเราจะได้เงินหรือเปล่าเราอยากแค่ขอซื้อประสบการณ์หรือคิดยังไงนะ
ตอนนั้นอ่ะหนึ่งเลยอยากได้ประสบการณ์ไปเล่นโป๊กเกอร์ต่างประเทศพี่แบบถ่ายรูปเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า
อันที่สองเลยนะพี่ผมคิดว่าเฮ้ยผมพัฒนาขึ้นว่ะจริงผมคิดว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะไปแชมป์ได้นะเราพัฒนาขึ้นเราอ่านศึกษาต้องเยอะผมคิดว่าผมมีโอกาสที่จะเข้าลึกได้อ่ะ
อืม
แต่จริงๆคือไม่รู้หรอกถ้ากลับกันอ่ะตอนนี้เป็นตอนนั้นผมคงไม่ไปอ่ะ
โอเค อ๋อ
ใช่ใช่แต่ตอนนั้นคือผมไม่รู้
เพราะถ้าเป็นตอนนี้คือมองกลับไปตัวเองนะตอนนั้นก็คือรู้ว่ายังไม่รู้อะไรเยอะเลยถูกไหม
ใช่ใช่ผมไม่ไปครับ
อ๋อโอเคแล้วเป็นไงบ้างครับประสบการณ์ครั้งนั้นที่ไปที่ไต้หวัน
ถือว่าดีนะพี่ผมดวงดีมากเลยอ่ะผมได้ที่สี่มาได้มา300,000กว่าบาทก็เป็น bankroll ก้อนแรกที่เอาไว้เล่นโป๊กเกอร์เลยพี่
อ๋อโอเคนั่นคือจุดเริ่มต้นของการได้เงินทุนมาต่อยอดเลยถูกไหมจากทัวร์นาเมนต์นั้นอ่ะ
ถูกครับ ถูกครับ
ถือว่าทัวร์นาเมนต์นั้นก็คือ run good ด้วย
ใช่
อืมโหมันนั่นแปลว่าแล้วถ้าสมมตินะสมมติย้อนคิดย้อนกลับไปนะถ้าเกิดทัวร์นาเมนต์นั้นไปแล้วแบบตกเร็วรอบเร็วเลยไม่ได้เงินอะไรเลยอ่ะ คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไหมหรือว่า มันก็แค่เป็นจุดหนึ่งเราคิดว่าเรากลับมาเดี๋ยวเราก็ยังไงก็ไม่ยอมแพ้หรอกเราจะพัฒนาตัวเองต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
มันตอบไม่ได้นะพี่มันน่าจะประมาณ50-50อะครับคือจุดหนึ่งก็คิดว่าเฮ้ยเราน่าจะอาจจะไปต่อได้เพราะเราชอบเล่น
อืม
โป๊กเกอร์
อืม
แต่อีกจุดหนึ่งคือแบบเราอาจจะไม่กล้าเล่นใหญ่แล้วเราอาจจะอยู่แค่ gutshot หรือเราอาจจะเล่นเล็กกว่านั้นกลับมาเล่นในออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็เหมือนเป็นโชคชะตาเหมือนกันเนาะ ไม่รู้เลยนะเรื่องนี้พี่มองพี่ว่าความเก่ง
ใช่
ความรู้ความเก่งมันก็มาด้วยแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งถ้ามันเป็นคนที่แบบมีชะตาตรงนี้มันก็ช่วยเกื้อหนุนเราได้ระดับหนึ่งแต่อันนี้ก็บอกอยากให้ท่านผู้ฟังรู้นะว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยเริ่มเล่นมาก็นานแล้วเอาพี่ตัวพี่เองก็ได้ก็เล่นมาก็นานแล้วแต่ยังไม่เจอแบบยังไม่เจอ
ใช่
moment นั้นอะไรอย่างนี้นะก็อยากให้กำลังใจนะว่าแบบเฮ้ยถ้าเรายังไม่ได้เจอ moment นั้น moment ที่แบบขอสักเปรี้ยงหนึ่งแล้วเราไปต่อได้อีกไกลเลยเนี่ยก็อยากให้ทุกคนแบบพยายามไว้ก่อนนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถูกไหมเราก็แค่ทำตัวให้พร้อมกับโอกาสที่มันจะมาถึงเนาะ โอเคทีนี้
แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดนึงคือเหมือนเล่นตรงเนี้ยนะครับ
หลังจาก ครับ
คือทีจะโดนไวกับผมนะทีตอนที่ทีได้เล่นทีเล่นทัวร์นาเมนต์แรกแล้วทีได้แชมป์เลยพี่ แต่ผมอ่ะ
อืมใช่ใช่
ผ่านมาประมาณ3 เดือน4 เดือนนะกว่าผมจะถึงแบบเฮ้ย เราได้เงินก้อนจากโป๊กเกอร์มาบ้างแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคโอเค
ช้ากว่าหน่อย
ก็คือเต็นจะบอกว่าขนาดเต็นว่าเต็นไวแล้วนะ3-4 เดือนนี้ก็ได้เงินหลักแสนจากโป๊กเกอร์แล้วแต่ไอที่มันเร็วกว่าอีกถูกไหม
มันเร็วกว่าพี่มันได้ครั้งแรกเลย
อ่า แต่จริงๆแล้วเราก็จะบอกไม่ได้นะว่าคนที่เร็วกว่าอาจจะเก่งกว่าหรือคนที่ ช้ากว่าคือไม่เก่งเท่ามันไม่ได้วัดระยะสั้นถูกไหมเกมเนี้ยเนาะ
ครับ
มันวัดระยะยาวว่าแบบบางคนอาจจะเก่งเร็วได้เงินเร็วขึ้นมาก่อนแต่ระยะยาวเขาอาจจะหมดก็ได้หรือว่าน้อยขณะที่คนที่มาทีหลังถ้ามุ่งมั่นพัฒนาตัวเองก็อาจจะไปได้ไกลกว่าก็ได้เนาะอันนี้มันเป็นเกมที่อาจจะต้องมองยาวกว่านั้นนะครับ
ผมว่ามันมองที่ยาวแล้วก็ความถี่อะพี่เป็นหลัก
โอเค ครับ
ยาวแล้วก็ถี่เล่นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลัก
ก็คือต้องมีประสบการณ์เยอะๆจากจำนวน hand จากอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
โอเคก็คือนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ เต็นเริ่มสร้าง bankroll มาครั้งแรกก็คือตอนที่ไปเล่นที่ไต้หวันใช่ไหมหลังจากนั้นมาก็ continue การเล่นทัวร์นาเมนต์มาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็สะสมเงินมานะ นี้จำได้ไหมว่าตั้งแต่
หลังจากนั้น อ่ะได้พี่แต่ผมจะบอกว่าหลังจากนั้นผมก็มีต่ออีกหลายทัวร์ที่อยู่ในไทยนี่แหละแล้วก็มี
เนี่ยแหละคำถามจะเป็นคำถามต่อมาคือแล้วตอนนี้ถ้าให้สรุปเลยคือตั้งแต่ทัวร์ที่แบบเอาไปเล่นต่างประเทศนะที่เป็นไลฟ์เนี่ยจำได้ไหมว่าผ่านมากี่ทัวร์ละแล้วได้เงินประมาณเท่าไหร่จำได้ปะ
ก็มีจริงๆมันก็มีที่เก็บเงินรางวัลก็จะมีไต้หวันนะครับ ที่ไม่เก็บก็มี Gutshot ผมเคยชนะแชมป์ Gutshot กลับมาจากไต้หวันผมก็เป็นแชมป์ Gutshot แหละ
อืม
ครับแล้วผมก็เคยไปได้ที่สองที่ประมาณกัมพูชามั้งที่สองผมขับรถไปเล่นที่บ่อนไพลินนะพี่เขาจัดทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์
ครับ อ๋อฮะ
ผมก็ขับรถไปเล่นเลย นะครับแล้วก็ได้ที่สองมา
อืม
หลังจากนั้นผมก็คิดว่าเฮ้ยเกมโป๊กเกอร์มันง่ายจังวะพี่ มันง่ายมันง่าย
เริ่มติดประมาทนิดนึงเริ่มรู้สึกว่าเราได้
ใช่ ใช่แล้วก็มี bankroll แตกรอบนึงครับ หลังจากนั้นมาที่ผมเก็บสะสมเงินได้หลายแสนเพราะว่าได้ที่สองที่หนึ่งอะไรมาเยอะๆพี่มี bankroll แตกหนึ่งครั้งครับ
ครับ
หลังจากได้ไต้หวันมาพักใหญ่ๆเหมือนกันนะพี่หลายเดือนแล้วผมจำเดือนไม่ได้เป๊ะๆผมก็ไปเล่นที่เวียดนาม
ครับ
แล้วก็ bankroll แตกไปลง
อืม
high roller
เดี๋ยวเราต้องขยายความนิดนึงบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาคำว่า
bankroll แตก
bankroll แตกนี่คือยังไงครับคือที่ช่วยอธิบายหน่อยเขาว่า bankroll แตกคือยังไง
คือ เล่นใหญ่เกินกว่า ที่เราคาดไว้ปกติอ่ะมันต้องเตรียม buy-in ไว้ให้มันสมส่วนแบบพอเหมาะกับการเล่นโป๊กเกอร์ถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยคือผม buy-in ทีนึงอ่ะ
อ่าใช่
60% bankroll อ่ะ 50% bankroll
ตอนนั้นก่อนที่เราจะ buy in นี่ตอนนั้นเรามี bankroll ประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
อ่า500,000 up ครับ
ประมาณ 500,000กว่าบาทแล้วก็คือเรา
ใช่ ใช่
buy ที300,000กว่าบาทเลยงั้นเหรอ
คือมันไม่ใช่ buy ทีมันเป็นอีเวนต์หนึ่งอะพี่แต่ buy หลายรายการนะ
อ่า
คือผม buy แบบ main event ก็3-4 หมื่นไปสองสาม buy high roller 170,000 หนึ่ง buy คือเล่นแบบเล่นใหญ่ที่มันใหญ่กว่าปกติไปหลายเท่าอะพี่
อ๋อโอเค โอเคแล้วก็ผลสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือไงตกรอบอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็ตกรอบหมดครับไม่ได้รางวัลอะไรเลย
อืมตอนนั้นก็คือ bankroll ก็ลดลงมาเกินครึ่งถูกไหม
ใช่ครับก็เหลือหลักแสนเลยพี่แต่เหลือแบบหลักแสนต้นๆ200,000เหลือไม่เยอะครับ
แล้วจากวันนั้นเราได้บทเรียนอะไรบ้างวะ
ก็ได้บทเรียนว่าคือจริงๆมันก็คือโป๊กเกอร์มันใช้ดวงอย่างเดียวไม่ได้นะพี่คือผมดวงดีจนชินนะช่วงนั้น มันต้องใช้ฝีมือด้วย ก็กระดูกแตกครับช่วงนั้นเป็นนักบอลเขาเรียกว่ากระดูกแตกแบบที่แบบเราไปเจอคนที่มันแข็งจริงๆเล่นดีจริงๆแล้วเราแบบ
อืม อ่าอ่าอ่า
เรารู้สึกตัวเลยว่าเฮ้ยเราแม่งโคตรกากอ่ะกากจริงๆต้องศึกษาเพิ่มแล้วอ่ะ ครับ
อืม โหแสดงว่าตอนนั้นนี่คือแบบ run ดีติดต่อกันมาหลายทัวร์นาเมนต์ in the money ตลอดเลยอะไรอย่างนี้เหรอ
อันดับ top 10 ตลอดเลยพี่ช่วงนั้นอ่ะ
แล้วถ้าเกิดถ้าให้เราตอนเนี้ยมองกลับไปนะเราตอนนั้นน่ะคือเราตอบตัวเองได้ไหมว่าที่เรา สร้างเงินสร้าง bankroll มาได้อย่างรวดเร็วอะเอาจริงๆนะคือเป็นเพราะเรา run ดีหรือเราเล่นดีหรือจริงๆเป็นทั้งสองอย่าง หรือเราดีกว่า
บางจังหวะ ผมคิดว่า run ดีนะครับแต่ว่าบางจังหวะที่ย้อนกลับไปแล้วอ่ะ
อืม
อย่างใน Final Table ที่ไต้หวันน่ะถ้าเป็นผมตอนนี้ผมกลับไปเล่นนะ บาง hand ที่มันถ่ายทอดสดผมเล่นเหมือนเดิมนะครับ
อืม
คือมันเหมือนกับฟลุกที่แบบฟลุกกันไปเล่นโอเคอ่ะ
อืม อืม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 
มันฟลุกดันเล่นโอเคพี่แต่ถ้าสมมุติอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะย้อนกลับไปได้อ่ะบาง hand ก็จะไม่เล่นเหมือนกัน
อืม โอเค
ใช่
ฟุกเล่นโอเคนี่แปลว่า แปลว่าจริงๆอ่ะเราต้องเล่นอย่างนั้นแหละแต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราเล่นอย่างนั้นเพราะอะไรเท่าตอนนี้ถูกไหม
เพราะอะไรใช่ใช่ครับ
อ่า โอเคครับ อย่างนั้นก็คือจากจุดนั้นก็คือพอ bankroll เริ่มแตกเราก็เลยเรียนรู้อะไรบางอย่างก็เป็นจุดที่ทำให้เราเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นมีบทเรียนมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆค่อยๆสั่งต่อยอดจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆผมมีอาจารย์หลายคนเลยนะพี่ก็มีหลายคนเลยที่เป็นอาจารย์ผม
โอเค มีอาจารย์หลายคนอ่ะตอนนี้ถ้าทุกคนทราบก็คือตอนนี้เต็นเนี่ยเป็นลูกศิษย์ ก้นกุฏิอันดับหนึ่งก็คือจริงๆตอนนี้ก็คือพี่เต้เขาเพิ่งสอนมาคนเดียวไหมใช่ไหม ก่อนหน้าเราพี่เต้มาสอนใครบ้าง
ใช่ครับปัจจุบันเรียน ก่อนหน้าพี่เต้ไม่น่าจะมีสอนใครนะครับ
นั่นแปลว่าตอนนี้ก็คือพี่เต้ก็คือ เป็นมือโปรมือหนึ่งของเมืองไทยใช่ไหมครับตอนนี้เต้นเขาก็เป็นลูกศิษย์อยู่เนาะใครก็ทราบเนาะ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะมาเรียนกับพี่เต้ก็คือเต้นก็คือมีที่บอกว่ามีอาจารย์หลายคนแล้วคือยังไงฮะเราก็ไปครูพักรักจำเขาหรือว่าไปขอเขาเรียนด้วยหรือยังไงฮะ
คือก็ผมก็สนิทกับทีไงพี่ผมก็เลยปรึกษากับทีว่าแบบเราอยากมีความรู้ขึ้นอยากเก่งขึ้นนะครับผมก็เลยแบบหาครูอ่ะเราก็
อืม
search อันดับต้นๆของประเทศว่าดูซิใครจะยอมรับสอนเราบ้าง
อืม เออ
นั้นก็ได้พี่แก๊กพี่แก๊กเชนกัมมานาสัญญากรนะครับก็มาสอนผม
อ่า โหแล้วไปรู้จักกับเขาแล้วไปติดต่อเขาได้ยังไงครับว่ามาสอนยังไงเรียนกันยังไง
คือไอทีมันติดต่อพี่ เราผมแค่ออกค่าคอร์สอย่างเดียวไอทีมันติดต่อมาสุดท้ายก็ได้เรียนด้วยกัน
อ๋อโอเค อ่าก็แต่ละครั้งที่ไปรู้จักกับใครแล้วไปเรียนกับเขามาเราก็พัฒนาตัวเองไปอีกระดับหนึ่งไปอีกระดับหนึ่งเรื่อยๆใช่ไหม
แล้วก็ ครับคือจริงๆผมต้องบอกว่าผมโชคดีที่ แต่ละเรื่องที่เรียนแล้วมันติดประติดประต่อกันพอดีอะอย่างตอนที่แรกผมไม่ค่อยรู้เรื่อง range preflop นะพี่ว่าแบบ
ครับ
เฮ้ยมันอยู่ตำแหน่งไหนต้อง raise อะไรกับคือเหมือนพี่แก๊กมันเป็นคนเปิดตรงนี้ให้ผมอะบอกว่าเฮ้ยมันมี
อืมอืม
range preflop เกิดขึ้นมาจริงๆในโป๊กเกอร์นะมันคือคล้ายๆตารางธาตุมันคือ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการเปิดโลกจากพี่แก๊กพี่แล้วผมก็ไปศึกษาต่อเองไม่ว่าจะเป็นแบบในเว็บต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คลิกขวากดแปลพี่
ครับ อ๋อโอเค
ใช่พอ
โอเค
เราก็ไปเริ่มแบบคำได้ว่าแบบอะไรมันคืออะไรวะมันคือแบบ
อืม
อะไรอะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มประติดประต่อเรื่องได้แล้วแบบ อ๋อที่เขาทำตารางกันน่ะตอนแรกก็ดูไม่เป็นไง มันคืออะไรแต่พอพี่แจ็คสอนปุ๊บมันก็ไปเปิดประเด็นให้เราไปศึกษาต่อได้มีว่าแบบ
อ่า อ๋อโอ เค
range preflop มันคือแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นแปลว่าก่อนที่จะไปเรียนกับพี่แก๊ปเรื่องนี้ก็คือไอ้ที่เราไปเล่นทัวร์นาเมนต์นู่นนี่มานี่ไม่รู้ตรงนี้เลยอย่างนี้เลยเหรอฮะหรือไง
อายุที่ผมศึกษาตอน ไม่รู้ครับ ไม่รู้เลยพี่
โอ้ไม่เออไม่รู้เนอะ
ใช่
โอ้โอเค อ่ะ แล้วนอกจาก ที่เรียนกับพี่แก๊ปแล้วนี่ก็คือนอกจริงๆแล้วก็มีอีกหลายหลายหลายคนใช่ไหมที่เรียนมาด้วยกัน
ส่วนมากอาจารย์ผมจะเป็นพวกแบบในเว็บมากกว่าที่เป็นแบบชื่อนามในเว็บอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
หลังจากนั้นนะมีพี่เต้ก่อนพอพี่เต้ปุ๊บใช่ไหมผมก็จะมีอาจารย์ฝรั่งหลายๆท่าน
อ่า
ครับก็คือแบบว่า
อาจารย์ฝรั่งนี่คือ ไปเรียนยังไงนะฮะ
ซื้อคอร์สในเน็ตบ้างแล้วก็แบบดูคลิปเขาบ้างอะไรแบบเนี้ย
โอเค แล้วเนื้อหาที่เรียนมันไม่ซ้ำๆกันบ้างเหรอแต่ละคนอะไรเงี้ย
ครับ เอาส่วนมากทับกันครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าเป็น กลยุทธ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะพี่คือกลยุทธ์แบบบางคน
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เกมแต่ละเกมไม่เหมือนกันอ่ะแล้วผมศึกษาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะศึกษา cash game ผมก็ศึกษาจากอีกคนนึงศึกษาทัวร์นาเมนต์ผมก็ศึกษาจากอีกคนนึง
อืม
ครับ แต่ส่วนมากไม่ว่าจะศึกษาจากใครก็แล้วแต่พอไม่เข้าใจหรือติดปัญหาตรงไหนเนี่ยผมก็จะปรึกษาพี่เต้เพราะพี่เต้เป็นคนเคาะเรื่องอังกฤษได้พี่เต้ครับตรงนี้คืออะไร
อ๋อ
แล้วพี่เต้ก็เป็นคนแบบรู้เรื่องทัวร์นาเมนต์ด้วยรู้เรื่อง cash game ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาติดปัญหาก็พี่เต้ครับพี่เต้ครับ ก็จะมีคนคอยแก้ปัญหาให้เรามันก็จะศึกษาไวขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะพี่
โอเค ครับ อย่างนี้เต็นท์มีแนวทางของตัวเองไหม ว่าจะแบ่งส่วนที่ต้อง เอาเวลาไปศึกษานอกเขาเรียกว่าอะไร นอกโต๊ะ กับเอาเวลามาศึกษาจากประสบการณ์เล่นในโต๊ะอะไรยังไงเนี่ยครับเพราะว่าตอนเนี้ยถ้าให้พี่มองนะหลายๆคนเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเล่นโป๊กเกอร์ใหม่ๆเนี่ยมักจะศึกษาแบบศึกษาที่เป็นหลักการอะไรเนี่ยไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเอาเวลาไปฝึกเล่นในโต๊ะฝึกเล่นในโต๊ะฝึกเล่นในโต๊ะเยอะอ่ะมันเหมือนกับนักบอลอ่ะเหมือนนักบอลอะนะ
ครับ
เขาก็ต้องมี part ที่เขาต้องมาแบ่งเวลา ฝึกซ้อมที่สนามซ้อมถูกไหมแล้วถึงเวลาเขาค่อยเอาสิ่งที่เขาฝึกซ้อมในสนามซ้อมเนี่ยเอามาใช้ ในการแข่งขันจริงถูกไหมฮะไอ้เวลาเด็กไอ้คนทั่วไปเนี่ยตอนเนี้ยที่เล่นกันอะเหมือนกับเอ้ยหยิบลูกบอลได้แล้วก็ไปแข่งกันในสนามจริงเลยแข่งกันในสนามจริงเลยแต่คุณไม่ค่อยแบ่งเวลามาฝึกซ้อม basic ที่มันจำเป็นอะในสนามซ้อมอะเนาะเช่นเนี่ยฝึกลิงชิงบอลฝึกยิงประตูฝึกอะไรเนี่ยนักฟุตบอลก็ฝึกกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นนักโป๊กเกอร์เนี่ยนะมันก็ต้องมี
ใช่
part ที่ เราหาประสบการณ์จากการฝึกจริงๆลงไปในเอาความรู้ที่มีอ่ะไปฝึกจริงๆในโต๊ะโป๊กเกอร์ในทัวร์นาเมนต์ถูกไหมฮะแต่มันก็ต้องมี part หนึ่งเหมือนกันที่เราต้องเอาเวลาของเราเนี่ยไปศึกษานอกโต๊ะถูกไหมฮะอันนี้เต็นท์มีการแบ่งยังไงบ้างไหมว่า
ครับ ถูก ถูก
ต้องเรียนเท่าไหร่ต้องเล่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับคือของผมเองอ่ะไม่มีการแบ่งไม่ชัดเจนนะครับแต่ก็ต้องแบ่งศึกษาพี่แล้วผมเองมองว่าการศึกษาในโต๊ะไม่สำคัญเท่าการศึกษาข้างนอก ถ้าให้ความสำคัญจริงๆผมคิดว่าการศึกษานอกโต๊ะอ่ะสำคัญประมาณ 80% นะพี่คือเหมือนกับเปิดเว็บอ่านหรือว่าศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
80% ในโต๊ะมันแค่เหมือนกับเอาไปใช้แล้วทำเงินให้ได้เท่านั้นเอง
เห็นไหมฮะนี่โปรบอกนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่อยู่นอกโต๊ะมันมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้มากเลยทั้งเรื่องทัศนคติแล้วประสบการณ์ของครูแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันแล้วก็อยากเน้นย้ำให้แต่ละคนเลยว่าอย่ามองเรื่องของการ เรียนข้างนอกเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบยากเสียเวลาแล้วก็เป็นเล่นเล่นเองดีกว่ามันแทบจะไม่ช่วยพัฒนาอะไรถ้าเกิดเราไม่รู้จักเรียนหลักการข้างนอกมันนะครับโอเคเอาละครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึง คำถามต่อไปเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัดคลิปตรงนี้ออกไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะหมดเวลาพอดีแล้วเดี๋ยวเรามา ติดตามกันต่อใน EP ถัดไปนะครับผมจะแบ่ง EP นี้เป็น2ตอนนะครับก็เดี๋ยวมาพบกันใน EP ถัดไปแล้วเดี๋ยวพบกับเต็นท์กับผมได้ใหม่อีก EP หน้านะครับตอนนี้ผมขอตัดคลิปตอนนี้ก่อนนะครับโอเค
เจอกันอีพีหน้า
ครับ